น้องลีโอ แชมป์ไมค์หมดหนี้ แปดสิบสาม สมัย ขอปิดบัญชีหนี้ให้ลุงทอย เรียกได้ว่าทำเอาซาบซึ้งกันทั้งรายการ เมื่อนักร้องหนุ่มเสียงใสลีโอ อธิป เจ้าของแชมป์รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ได้เอาชนะผู้แข่งขันอย่างลุงทอย ที่มีความหวังอยากจะปลดหนี้ แต่ก็ต้องแพ้ให้กับลีโอ ซึ่งได้รางวัลปลอบใจไป ห้าพัน บาท ก่อนที่หนุ่มลีโอจะประกาศกลางรายการว่าขอช่วยลุงทอย มอบเงินเพื่อไปปิดหนี้จำนวน สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ชีวิตจะได้ไม่ลำบาก ผ่อนปรนภาระได้ระดับหนึ่ง ซึ่งก็ทำเอาทุกคนซาบซึ้งในน้ำใจของหนุ่มลีโอ กลายเป็นขวัญใจของแฟนเพลงไปอีกคนแล้ว มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยว่า บุญกุศลที่ลีโอได้ทำมีความเมตตาสูง ขอให้ลีโอมีแต่ความเจริญเจริญ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเจริญเจริญนะลูก ขอบคุณรายการที่ให้เด็กเก่งและคนดีคนนี้ได้เกิดที่เวทีแห่งนี้ ปลื้มใจมากๆครับผม ลีโอลูก แม่ขอให้ชื่อเสียงของลูกดังก้องขจรกระจาย ใครเห็นใครรักนะลูกนะ จิตใจของหนูช่างประเสริฐแท้ตัวแค่นี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ